Feel ดี feel ดีวันนี้อารมณ์ดี
Feel ข้างถนนเนี่ยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ช
สวัสดีลูกเพจทุกท่านนะครับผมต้อนรับทุกท่านฮะเข้าสู่วันทูคาร์วาไรตี้ในช่วงเจาะลึกดีลเลอร์ไปกับวันทูคาร์ครับ
ม วัน ค่ะ
วันนี้อยู่กับนายบูมนะฮะ
และน้องกีตาร์เช่นเคยนะคะ
เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างปกตินี่ผมไปกาญจนาจนบอกตรงๆนะร้านอาหารแถวนั้นนี่อะไรอร่อยผมรู้หมดแล้วนะคุณกีตาร์
จริงเหรอ เราเปลี่ยนโซนกันบ้างวันนี้เราอยู่ที่ไหนคุณบูม
ใช่ เราอยู่กันในแถวย่านจริงๆเรียกว่าย่านมีนบุรีนะแต่ว่ามันก็ร่มเกล้าดีกว่ามันเป็นร่มเกล้าแล้วตรงนี้นะมุ่งหน้าไปทางลาดกระบังนะครับผมเป็นโซนตะวันออก
ที่นี่เรามี dealer ด้วยเหรอ
นี่โอ้ย dealer เรามีทั่วประเทศคุณไม่รู้อะไรจะบอกให้เลยวันทูคาร์นี่ dealer เยอะมากๆรถรวมๆใน dealer เนี่ยผมว่าหลัก 4-5 พันคันเลยนะ
โอ้
อ๋อแล้ว
แล้ววันนี้เราอยู่ที่ไหนอ่ะ
เรานี่ฮะเราอยู่กันที่นี่แหละฮะ Best Car Auto
เย้
สาขาร่มเกล้าต้องย้ำนิดหนึ่งนะฮะเมื่อกี้เท้าความไว้ตั้งแต่แรกกีตาร์ว่ารถใน dealer ของเราทุกเจ้ารวมกันเนี่ย 4-5 พันคัน
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดไม่อยากไปตะลุยดูเองดูง่ายๆที่แอปพลิเคชันของเราใช่ไหม
ใช่แล้วอย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน one2car ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android สามารถกดเข้าไปที่ App Store Play Store แล้วกดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ
ครับผม search หาง่ายๆฮะ ONE เลข2 CAR ฮะเราจะรู้ว่าการซื้อและขายรถยนต์เนี่ยมันง่ายแค่ปลายนิ้วบนมือถือของท่านเท่านั้นเองนะครับผมว่าแล้วไม่รอช้าฮะผมอยากจะรู้จักทาง Best Car Auto ให้มากขึ้นแล้วผมขับผ่านบ่อยเส้นนี้ขับผ่าน
ค่ะ
ที่นี่บ่อยด้วยแต่ยังไม่เคยรู้เลยว่าเขามีรถอะไรยังไงบ้าง
ไปดูกัน
ไปดูกัน
มาข้ามมา
ไป เอาละครับตอนนี้ครับผมก็อยู่กับทางทีมงานของ Best Car Auto เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเพิ่มเติมกับพวกเขากันเลยดีกว่าครับสวัสดีครั
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
บ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ผมเอกเบสคาร์ออโต้ครับ
อ้วนนะคะ อ้วนเบสคาร์ออโต้สาขาร่มเกล้านะคะ
ผมถามก่อนเลยดีกว่าฮะ Best Car เนี่ยประสบการณ์รถยนต์มือสองครับเปิดมานานกี่ปีแล้วครับพี่
ประมาณ 17 ถึง 20 ปีครับ
17 ถึง 20 ปีเลยคือเปิดที่นี่มา 17 ถึง 20 ปีเลยเหรอ
จริงๆแล้วเนี่ย ดั้งเดิมเราจะอยู่ที่มีนบุรีครับ จุดเริ่มต้นแล้วก็
ค่ะ
ครับผม
ย้ายมาณที่ร่มเกล้า ครับ
แล้วเห็นบอกว่ามีตั้ง3สาขาเลยเหรอคะ
สามสาขาค่ะ อันนี้คือสาขาใหญ่นะคะ สาขาร่มเกล้า สาขาที่สองก็คือสุวินทวงศ์แล้วก็เราเพิ่งเปิดสาขาเสรีไทยนะคะ ค่ะ อีกสาขาหนึ่งที่สามค่ะ
มี3สาขาตอนนี้นะฮะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่เนี่ยถือเป็นสาขาหลักผมเข้าใจถูกไหม
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ตรงนี้เป็นสาขาหลักนะฮะก็คือสาขาใหญ่เนี่ยอยู่ที่ร่มเกล้าตรงนี้ที่เรากำลังถ่ายทำกันอยู่นะครับ ผมถามนิดนึงฮะในเรื่องของรถที่เราขายดีกว่าคือแต่ละที่เนี่ยเขาก็จะมีเน้นว่าโอ้ที่นี่ฉันเน้นขายปิกอัพเยอะนะที่นี่ฉันเน้นขายรถอีโคคาร์เยอะนะ ของเราจุดเด่นรถที่ขายคืออะไรครับ
ส่วนมากจะเน้นตั้งแต่รถเล็กถึงรถใหญ่ครับ
ยาวไปเลย
ครับ
ค่ะ
โอ้แต่ผมเห็นเมื่อกี้ SUV มีเยอะเหมือนกันนะพี่นะ
หลักๆก็จะเน้น SUV 70% ครับ
อืมค่อนข้างเยอะรวมๆแล้วรถแต่ละสาขารวมๆกันประมาณกี่คันคะพี่
อ๋อ
ก็ประมาณ150คันขึ้นไปค่ะค่ะ
โอ้ถือว่าสต็อกใหญ่อยู่นะสต็อกใหญ่อยู่อันนี้คือ3สาขารวมกันถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยค่ะมีช่องทางไหนบ้างคะ
อ๋อส่วนมากนะคะของเราเนี่ยจะเน้นตรงที่ว่าการตลาดก็จะมีของวันทูคา นะคะแล้วก็หน้าเพจของทุกคนเพราะว่าตลาดเซลล์ทุกคนเนี่ยก็จะมีเพจของเขาส่วนตัวอยู่แล้วแล้วไหนจะทีมงานส่วนตัวเขาอีกนะคะพวกฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะค่ะเราก็มาหลายๆช่องทางค่ะ Walk in ก็มีบ้างเหมือนกันค่ะ
เพราะหนูเห็นว่าตอนเดินเข้ามาก็จะมีเซลล์หลายๆท่านไลฟ์สดเต็มเลยอืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเจ้าเขาต้องทำการตลาดอยู่แล้วอะค่ะตรงนี้นะคะเซลล์ทุกคนนะคะเพราะว่าเขาต้องโพสต์ลงของเขาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
รวมถึงอีกหนึ่งช่องทางทางวันทูคาด้วยนะคะ
เห็นบอกว่าเซลล์แต่ละท่านมีเพจเป็นของตัวเองนะดูแลดูจริงจังมากเลยนะ
ค่ะใช่ค่ะทุกคนจะต้องมีเพจของส่วนตัวของตัวเองอยู่แล้วอะค่ะ
ครับผมเซลล์ฟรีแลนซ์ยังขาดไหมฮะเดี๋ยวผมมาสมัครเพิ่มอีกคนหนึ่ง
ค่ะ <laughs> ค่ะ
พูดถึงเรื่องขายไปแล้วคราวนี้ผมขอมาถามแข็งดีกว่าพี่ ผมอยากรู้คือทุกวันเนี้ยนะ dealer มือสองเนี่ยเยอะมาก หลักพันเลยนะผมว่าในกรุงเทพนี่น่าจะมีหลักพันที่เลยนะแต่ละที่ก็จะมีจุดแข็งของตัวเอง ทางเบสเนี่ยมีจุดแข็งคืออะไรครับ
อย่างของเบสคาร์ออโต้ การบริการก็จะมีอู่ อยู่ในเต็นท์เลยครับ
มีอู่ในเต็นท์เหรอ
ค่ะ
ใช่ครับ
อ่ะโอเคปกติทั่วไปเราออกรถปุ๊บถ้าเรื่อง maintenance ถ้าไม่เข้าศูนย์ก็ต้องเข้าอู่นอก
ใช่ครับ
แต่ที่นี่คือ
ลูก
มีอู่เลย
ใช่ครับ
ช่างเชิงอุปกรณ์มีครบ
มีครบครับ ลูกค้าออกรถไปมีปัญหาอะไรวิ่งกลับเข้ามาได้
นั่นคือหมายความว่าโอเค อู่ตรงเนี้ยของเราเนี่ยที่อยู่ที่สาขาร่มเกล้าเนี่ย
ใช่ครับ
คือว่าถ้าเกิดหนึ่งเอารถออกไปถ้ารถมีปัญหานู่นนี่นั่นเอาเข้ามาเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวเคลียร์ให้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะถ้าเกิดกรณีรถมีปัญหานะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดกรณีว่าขับรถไปละรถไม่มีปัญหาอะไร maintenance ระยะตามระยะปกติผ่านน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่อะไรที่มันสึกหรอตามกาลเวลา
ครับ
เราก็ดูแลให้ด้วย
ดูแลครับ ครับ
แล้ว มันต่างจากเข้าอู่นอกยังไงครับ
ในส่วนตรงนี้มันจะอยู่ที่รายจ่ายมากกว่าครับถ้าไปอู่นอกเนี่ย
ยังไง
นี่ผมยกตัวอย่าง
ครับ
ถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ที่1,300
ค่ะ
1,500วิถ้าเป็นลูกค้าเบสคาร์วิ่งกลับมา น้ำมันเครื่องแกลลอนหนึ่งประมาณ800
อุ้ย
มันก็มีส่วนต่าง
นี่ราคาทุนเลยนะ
ช่วย save ลูกค้าใช่ครับ
อ๋อคือค่าของเนี่ยคิดราคาทุนน่ะว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือจะบอกว่าถูกกว่าไปเข้าอู่นอกแน่ๆ
ถูกกว่าแน่นอนครับ
ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
แล้วรถของทางก็ซื้อมากับทางพี่เองอ่ะผมว่าพี่ก็น่าจะต้องดูแลเต็มที่อะนะ
ใช่ครับ
คงไม่แบบว่าโขกสับนะเพราะบางอู่ด้วยความเคารพบางอู่สมัยนี้บางอู่ที่ไม่ค่อยดีเนี่ยก็มีเหมือนกันนะโขกก็เละเลยอ่ะลูกค้า
ก็คือเราก็ดูแล ลูกค้าที่มาใช้บริการ ครับ
นะฮะถือว่าอันนี้ผมมองว่าเป็นจุดแข็งได้เลยนะเพราะว่าหลายๆที่ dealer ส่วนน้อยที่มากๆในการที่เขาจะมีอู่เป็นของตัวเองอยู่แบบนี้นะเพื่อที่ดูแลลูกค้านะครับ
พี่ต้าถามนิดนึงค่ะก่อนที่จะส่งมอบรถให้กับลูกค้าเนี่ยมีการดูแลยังไงบ้างอะคะ
ก็ในส่วนของตัวรถนะครับเราก็จะดูแลในส่วนของที่ว่าสึกหรอ
ค่ะ
ช่วงล่างภายในระบบไฟแอร์ ทุกอย่างครับคือลูกค้าเอารถไปพร้อมใช้งาน
อืม ค่ะดูแลครบถ้วนสปาน้องเรียบร้อยพร้อมขี่ออกไปสวยๆหล่อๆได้เลย
ครับผม บิ้วภายในชงอะไร
อืม
คือตรงไหนที่ไม่เรียบร้อยเราเก็บให้หมดถูกไหมพี่
ใช่ครับคือสรุปง่ายๆว่าลูกค้าออกไปพร้อมใช้งานครับ
ค่ะ สวยพร้อมขับนะคะ
เสร็จสรรพอยู่ที่ทางบริษัทเบนซ์อยู่เลยครับ
อ๋อ
ค่ะ
ในส่วนนี้
แล้วในช่วงนี้ค่ะมีโปรโมชั่นอะไรยังไงบ้างพี่อ้วน
เรื่องโปรโมชั่นนะคะเราเติมน้ำมันให้เต็มถังนะคะแล้วก็มีถ้าเกิดลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์จัดส่งนะคะไปเซ็นให้
ค่ะ
แล้วก็ส่งมอบรถเราสามารถไปส่งให้ลูกค้าถึงที่ได้เลยนะคะค่ะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกอย่างอะค่ะก่อนที่เราจะส่งมอบรถลูกค้านี่นะคะเราต้องตรวจสอบความเรียบร้อยให้เรียบร้อยก่อนนะคะตรงนั้นนะคะ
นะฮะก็เรียกว่าดูแลลูกค้าดีมากเลยนะทั้งก่อนขาย
ค่ะ
และหลังขายผมชอบตรงที่มีอู่เป็นของตัวเองมากๆเนี่ยแหละท้ายนี้ครับผมลูกเพจวันทูคาร์ผมดูอยู่ประมาณแสนกว่าคนเยอะไปไหม
เยอะมาก
<laughs> นะฮะมีอะไรอยากจะฝากถึงลูกเพจผมไหมครับ
ก็ ทางบริษัทเบสคาร์ออโต้ขอฝากลูกค้าที่ต้องการหารถใช้ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กหรือรถใหญ่ ลองเข้ามาเลือกใช้บริการได้ครับซึ่งทางเราจะมีอู่ที่รองรับลูกค้า
ค่ะ
ในการออกรถ ครับ
และราคามิตรภาพเนี่ยนะ
ครับผม
<laughs> ออกที่นี่แล้ว
ยังไง
ใช่
ต้องซ่อมถูกๆเลยนะพี่นะ
ราคาต้นทุนครับราคา
ราคาโอ้
ครับ
ยังไงมันด้วยราคาต้นทุนอ่ะเดี๋ยว
ค่ะ
ถูกกว่าหน้าร้านแน่นอน
รู้เรื่อง
อ่า
ถูกเอาไปซ่อมอู่อื่นอ่ะ
ย้ำเลยว่าถูกกว่าแน่นอนนะคะสำหรับใครสนใจก็เข้ามาได้เลยและสำหรับช่องทางในการติดต่อเผื่อใครอยากชมหรืออยากเข้ามาดูรถล่ะคะพี่
ครับ
อ๋อเชิญที่เบคคาออโต้สาขาร่มเกล้านะคะค่ะหาอ้วนกับคุณเอกได้เลยนะคะติดต่อได้เลยค่ะ
แล้วก็มีเพจด้วย
มีเพจค่ะของเรามันมีเพจส่วนตัวแล้วก็เพจของเบสคาออโต้ก็มีนะคะแล้วก็วันทูคานะคะมีหมดทุกช่องทางเลยค่ะ search เข้าได้ค่ะของเบสคาออโต้นะคะค่ะ
โอเคค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะเดี๋ยวเราขึ้นลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งสองท่านมากเลยที่มาให้ข้อมูลกับเรานะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ